บทสวดพระคาถาเสี่ยงโชคโปรดตั้งจิตและสมาธิให้แน่วแน่แล้วจะสมหวังดังใจหมายว่านโมพร้อมกันสามจบณโมตัดสะภะคะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัดสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทะยะสังเทวยะสังพรมยะสังมหาพรมะยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสัง ปุริสยสังมหาปุริสัจสังจักวัตติยะสังมหาจักวัตติยะสังพุทธยะ